สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมเก่ง พี ซี Gamer ครับขอนำทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับจะเปิดถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของไบรตันนะครับ ในส่วนของคู่นี้ก็จะทำการแข่งขันจริงในค่ำคืนวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ทู Premier Football หนึ่ง และ สอง ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ครับ จะทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงก่อนจริงครับจะไม่มีผลต่อแมตช์การแข่งขันจริงอย่างแน่นอนนะครับหากรับชมแล้วถูกใจฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการฝึกภาพยาฟุตบอลผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ห้า กันด้วยนะครับผม อ๋อดีครับคือบรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมครับสำหรับคู่นี้ที่แอนฟิลด์นะครับสรุปตารางคะแนนณปัจจุบันครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับแข่งไปแล้วหกนัดมีอยู่เก้าคะแนนส่วน ทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันครับพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งไปแล้วหกนัดมีอยู่สิบสามแต้มตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ห้าคะแนนครับแล้วก็ตามรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่สี่คะแนนร่วมกับสเปอร์อันดับที่สามนะครับผม อ่าครับมาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ครับกลางมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเชลมาเตฟเฟอร์จิลฟันได คอสตัสซิมิคัสนะครับเดนกลางมีฟาบินโยครับอาตูแล้วก็เดโก้คันเดล่าสามประสานครับโมเมซาร่าเดียโก้โชตาและลุยดิอาสนะครับทีมสามของฝั่งลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้จะดวลกับฝั่งของไบรตันแหละครับ อ่าครับดูรายชื่อของฝั่งทีมเยือนไบรตันกันบ้างครับประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชสครับหลังมีเจอเวลแมนลูอิสดังอดัมเวบสเตอร์แดนกลางมีซอลลี่มาสปาสคาโกสอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาเซสไกเซโดครับเลโนทอสซาแล้วก็กองหน้าคู่เป็นแดนนี่เวเบกกับอิล็อกเอ็มเวปูเลยครับ ระบบของไบรตันวันนี้เป็น สาม ห้า สอง นะครับ ครับด้วยจากความยอดเยี่ยมของไบรตันในซีซั่นนี้นะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลไปแล้วหกนัดสิบสามคะแนนถือว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้อย่างแน่นอนเลยครับแต่ก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรใน เก้าสิบนาทีที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับย้ำกันทีนึงคู่นี้แข่งขันจริงในค่ำคืนวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมเวลาสามทุ่มทางทูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและสองครับครับเกมเริ่มครับเป็นฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าบ้านได้เริ่มก่อนจะได้บุกจากทางฝั่งขวาไปซ้ายครับไบรตันทีมเยือนจะบุกจากซ้ายไปขวา บอลของลิเวอร์พูลซาร่าให้ฟอบโย มองไปตรงกลางแล้วบีช่องครับถึงเดโก้แล้วให้ติดไกเซโดแล้วย้อนคืนครับเจอฝั่งของลิเวอร์พูลเวลแมน เปิดมาตรงกลางแล้วมาเตฟมาดักได้ครับฟอบโยให้เร็วโชต้าสายมีดิอาซี่มาโยกขวาแล้วเปิดไปครับโอ้โหติดดัมเวบสเตอร์ก่อนจังหวะได้ตอบโต้เร็วของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ พยายามจะเจาะทำประตูให้ได้เร็วที่สุดครับฝั่งของเจ้าบ้าน ไคเซโดครับดูเล่นของฝั่งไบรตันบ้างแม็กอลิสเตอร์ครับให้กับทอสซาอาลิสเตอร์เจอกับซิมิคัสแล้วมาถึงทางฝั่งขวาเจอกับเทนครับทอสซาโยกมาแล้วไหลมาได้สั้นเลยครับโอ้โหว่าที่เซฟของอลิสันโอ้ได้ทักทายเหมือนกันนะฝั่งของไบรตันต้องรีบแก้ไขครับลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้นะครับเกมนี้โอ้โหซาร่ายาวติดเบแมน โอ้ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมนะครับแล้วมีอาการบาดเจ็บของ เสียหายเลยครับลิเวอร์พูลเตียโก้คันตาร่าครับ โอ้โหนี่ก็ ผู้เล่นบาดเจ็บ เล่นตัวหลักนี่โอ้ หายรายเลยครับมาเสียเดโก้ไปโอ้โห
Substitution for Liverpool, coming off the pitch,
จังหวะเข้าท้ากันช็อตนี้ครับ
number six, Thiago, to be replaced by number sixty-seven,
โอ้ปาสคาโกส ชนกันกับเดียโก้แล้ว
Harvey Elliott.
เจ็บเลยครับไม่ไหวครับลงเล่นต่อไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนครับส่งฮาวิเอเลียตลงมาแทนครับ เอาก็ drop บอลให้แล้วก็ดูคืนครับของฟาบิโยชัดเจนครับช็อตนี้เอาควางบอลมาเอาลบเก็บไม่ได้ครับอาตูดักฝั่งลิเวอร์พูลแล้วถึงโชต้าเลือกมาที่ดิอาสโอ้โห โอ้ดูครับช่วยกันได้ดีหนึ่งประตูต่อศูนย์ของฝั่ง ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไบรตันครับจังหวะที่ บอลยาวของฟาบิโยที่ drop บอลแล้วต้องคืนให้แต่ว่า โอ้ออกมาจากประตูไม่ดีครับ ของโรเบิร์ตซานเชสแล้วเจอลิเวอร์พูลลงโทษครับแล้วโชต้ารอจังหวะแล้วดิอาซครับยืนรอ ซัดจ่อๆเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ต้องต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยครับโรเบิร์ตซานเชส ไปออกบอลให้เพื่อนไม่ดีเท่าไหร่แล้วลิเวอร์พูลก็ดักได้แหละครับอ่าครับ หนึ่งศูนย์ ครับเจ้าบ้านได้ประตูออกนำเร็วนะครับ โอ้จังหวะ drop บอลนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับการปรับอัปเดตขึ้นมาของฝั่งฟีฟ่าครับ ภาคมาก็ไม่ค่อยได้เห็นจังหวะนี้เท่าไหร่นะครับในการฝึกภาคของเรา อ่าก็เบรกต้องดูไบรตัน ดู ลิเวอร์พูลจะเร่งเพิ่ม ได้ไหมอ่าโอกาสของมาของโชต้ารับจากซาร่าครับโชต้าซัดเลยครับโอ้โห โอ้เขาส่องเองว่างแต่ว่าซานเชส ไม่ยอมแล้วครับตอนนี้ เดินเกมเร็วต่อเนื่องครับฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นเตะมุม เป็นอเล็กซานเดอร์โนครับนาทีที่สิบสี่ ให้สัญญาณเพื่อนว่าจะเล่นอย่างไรแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ส่วนของแนวรับที่จะมาถกลุ้นทับตัวอัพเปิดโด่งๆมาแล้วโมงได้ปาสคาลโกส เกมจังหวะสองครับของอาตูไหลต่อที่อเล็กซานเดอร์โนไฟมาถึงโชต้าจะคืนเจออลิสเตอร์ดักแล้วไปครับเอเมปูมาโยกทางขวาก่อน ขอไปเองครับมีความเร็วแล้ว speed หนีมาต้องดูไล่ตามอาตูไม่ยอมครับ <laughs> ตามมาช่วยซ้อนก่อนครับหลุดพื้นที่ไปของซิมิคัส โชต้า คืนปาบินโย เลยครับโชต้าจะบีบต้องคืนก่อนนะครับถึงเอเลียตให้โชต้าสายเดียสขยับแล้ว เดียสจะด้านในโอ้โหมาจากตำแหน่งล้ำหน้าเลยครับดูเดียส รีบเร่งครับช็อตนี้คิดว่าโชต้าจะให้ก่อนนะครับแต่ว่ากลายเป็น ไปช้าเจอฝั่งสามเซตแบ็กของไบรตันเช็คไว้ก่อนแล้วครับ ฟรีคิกของไบรตันครับนาทีที่ยี่สิบ เปิดโค้งไปข้างหน้าไปวัดดวงดูเลยครับเบเบก ได้ซ้าย เล่นกับทอสซาโอ้โหจับยาวไปแล้วก็เรียกฟาวได้นะครับ ไปยิงจังหวะที่เล่นบอลแต่งจังหวะแรกทำได้ไม่ดีแล้วทอสซาแต่ว่าผู้ตัดสินเห็นว่าการเปิดปุ่มอันตรายของฝั่งเรื่องของลิเวอร์พูลครับเป่าเป็นฟรีคิกให้กับไบรตันครับ อาจจะได้ลุ้นบ้างครับจากฟรีคิกของไบรตันแม็กอลิสเตอร์ ตัวมองแล้วขอตักเข้ามาแล้วก็โหม่งสกัดได้ครับโชต้าถึงแม็กอลิสเตอร์ ไปเองแล้วเลือกมา ปาซาโกนแล้วเอ้าเรามีการหลุดมาครับเราดูช็อตนี้เลือกมาง่ายๆเลยครับโอ้โหเวลเบกครับติสเปอร์ได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหลิเวอร์พูลมีพลาดเหมือนกันเลยครับรอบนี้คือไบรตันเลยครับตามได้ โอ้ไม่นานเท่าไหร่ครับพวกเขามาตีเสมอได้ครับที่แอนฟิลด์ โอ้โหต้องชมครับจังหวะทะลุขึ้นไปนี่เนี่ยไม่มีใครตามเลยครับแล้วไม่ล้ำหน้าครับเอเวอร์พูลที่รู้ว่าตำแหน่งของเวลเบกที่มีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่าแล้วก็เลือกให้เพื่อนได้ไปโล่งๆเลยครับไอซอน มาไม่ทันเลยครับตีเสมอได้ครับไบรตันเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับโอ้โหเอาละครับตอนนี้น่าจะกลับมา สร้างความกดดันให้กับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับไบรตันตีเสมอได้เลยครับนาทีที่ยี่สิบห้าจากแดนนี่เวลเบกครับ หากลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรการเสีย เตียโก้ไปในช่วงต้นเกมถือว่าน่าจะสร้างความเสียหายกับแดนกลางของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ดิอาสคืนซิมิคัส เอเลียต ดิอาส ไปไม่ได้ต้องขอสลับมาอยู่ตรงกลางแล้วฟาบินโยให้กับเดียโก้รับดูการของดิอาสซัดเลยโอ้โห มาข้ามคานเดียงน่าเสียดายครับนี่ของลุยดิอาส โอ้โหคิดว่าน่าจะเป็น สองหนึ่ง ของลิเวอร์พูลครับไม่คมเองครับช็อตนี้ของลุยดิอาส โอ้โรเบิร์ตซานเชสเกือบจะโดนทักทายครับ ช็อตประตูที่สองของลิเวอร์พูลได้ลุ้นเลยแต่ว่าข้ามไปนิดเดียวครับของดิอาส อ่าก็มาดูไบรตันบ้างโคสินให้ได้เล่นต่อจังหวะได้เปรียบนะครับแล้วคาเซโดโอ้มีการหลุดมาบ้างแล้วแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้เกือบจะแซงเหมือนกันของไบรตันแต่ว่ายิงออกไปเลยครับปาสคาลโกสแล้วมีเหลืองของโชต้าเกมเดือดเลยครับตอนนี้ โอ้ผู้ตัดสินต้อง รีบ ตัดสินใจแล้วก็เบรกไว้ก่อนนะครับโอ้โหเล่นหนักเลยครับเดโกโชต้าครับดีที่โดนแค่เหลืองครับ โอ้แล้วเมื่อสักครู่ครับมาโอกาสของปาสคาลโกสครับ น่าจะได้เป็น สองหนึ่ง กันนะว่ายิง เหมือนจะดูก่อนว่าติดเซฟของอาริสันแหละครับ อาเขาก็จะเปิดของไบรตันมาเราได้โคกไหมเป็นเทรนด์มงออกมาได้ อ่าครับเก็บที่เอ็มเบปูหลอกหนีเอเลียดมาได้วิสตังมีช่องมาที่เอ็มเบปูครับจี้มาแล้วเลือกกลับมาได้สั้นเลยครับโอ้โห เลโดทอซาไปสองประตูต่อหนึ่งของฝั่งไบรตันแซงจนได้ครับลิเวอร์พูลแสดงเห็นชัดเจนว่ามีข้อผิดพลาดให้ไบรตันได้เห็นแล้วก็เจาะจนได้แล้วครับนี่ลูกหนึ่งกับลูกสองนี่แม่คนละฝั่งกันเลยนะครับ โอ้ดูแฟนๆไบรตันน้อยกว่าว่าเสียงเฮนี่ลั่นกว่าเลยครับตอนนี้ดูมาหักเข้ามาให้ครับ โอ้เป็นอินอกเอเมปูครับที่ได้สองแอสซิสต์ไปแล้วแล้ว ประตูที่สองนี่มาจากเรโดทอสซาครับ ยิง ส่วนทางของอลิสันเข้าไปสวยงามครับเรียดเบอร์เนียป้องกันได้ยากหาครับแซงเป็น สองหนึ่ง ครับที่แอนฟิลด์ครับฝั่งของทีมเยือนทำได้ โอ้สถานการณ์นำไปก่อนครับลิเวอร์พูลแต่ว่าต้องเสียเตียโก้คันทาร่าไปมาแล้วครับแดนกลางตอนนี้มีปัญหาชัดเจนนะครับแม็กคาลิสเตอร์ ไม่ฝืนไปแล้วขอเล่นกับซอลลี่มาร์ช เจ้าตัวทำบอลออกไปเองครับเสียทุ่มให้กับลิเวอร์พูล สถานการณ์ออกสตาร์ทได้ดีนะครับเจ้าบ้านแต่มามีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นนะครับแล้วก็ต้องเสียเดโก้ไปแล้วด้วยครับจะเป็นอย่างไรนะครับ การแก้ไขสถานการณ์ระหว่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ของฝั่งลิเวอร์พูล อาครับอิเลียดให้ฟาบิโญล้มตัวเกี่ยวได้แต่จ่ายเสียแล้วลูกขยันของโชต้าตามไปบีบแต่ว่าบอลเข้าทางของเวแมนจ่ายไม่ดีครับฟาบิโญดักได้ โชต้าขึ้นครับมาที่อาตูอาตูจะให้กับซาร่าไม่ดีครับไกเซโดดักทางได้เอเมปู นี่ครับมาขยันมาช่วยเพื่อนจะชมหน่อยว่าทำเสียแล้วตักข้ามาครับโอกาสของซาร่าโอ้โห โอ้ก็ต้อง รีบจะโหม่งให้ข้ามตัวของซานเชสครับซาร่าแต่ทำไม่ดีเท่าไหร่เอาเราได้สวนบ้างของไบรตัน เช้าไปกับแมนลิสเตอร์เอเลียตโอ้ช่วงท้ายลิเวอร์พูลก็ขอเร่งจะแลกบ้าง โชต้าเล่นกับดิอาสเออซิมิคัส ไปครับดิอาสโอ้โหยาวไปเลยครับซอลลี่มาร์ชดักรอได้แล้วโอ้โหเกือบจะโดนซาร่าฉกจากด้านหลังครับแก้ไขทุกครึ่งแรกสามทีครับเกมที่แอนฟิลด์ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับไบรตันครับ ต้องชื่นชมผู้เล่นของไบรตันครับช่วยกันวิ่งไล่บี้ไม่หยุดเลยนะครับ น่าจะเป็นครึ่งแรกที่พวกเขาต้องการจะรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ครับสำหรับทีมเยือน ฟาบินโญ่ สองข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับในช็อตที่เสียประตูนี่ไม่มีใครตามประกบเรื่องของไบรตันนะครับที่สอดขึ้นมานะครับอ่าครับดิอาสสับเราโยกเข้าขวาเอเลียต ถึงโชต้าแล้วเอเลียตให้มาครับฟาบินโญ่ตรงกลางซาร่าซาร่า จะไขว้กับอาตูแล้วก็ว่า จบครึ่งแรกครับ เป็นไบรตันครับบุกมานำลิเวอร์พูลอยู่ สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ได้ประตู แต่ฝั่งของไบรตันเป็นเดนนี่เวเบกกับทางด้านไดโดทอสซานะครับ ซาร่านี้ก็ถูกตัดออกไปจากเกมครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับจะกลับมารับชมต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับผม เอาละครับเรากลับมารับชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับอีกสี่สิบห้านาทีครับดูว่าจะแก้เกมอย่างไรสำหรับฝั่งของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลในการที่ต้องตามไบรตันอยู่หนึ่งประตูนะครับครับดูเร่งขึ้นมาขึ้นแล้วโอกาสได้มาซัดเลยครับโอ้โหเดียสว่า ตรงตัวของโรเบิร์ตซันเชสครับเจ้าตัวเสียดายสุดๆเลยครับ ทำเร็วแล้วก็มีการได้ลุ้นเลยครับเริ่มครึ่งหลังมา อู้ซัดไป ซันเชสจงไวครับ มาเร็วครับครึ่งหลังดูว่าลูกเตะมุมครับอเล็กซานเดอร์โนจะเปิดเข้าไปลุ้น มาดิฟกับฟานไดขึ้นมารอแล้วมีโชตาปวนเปลี่ยนอยู่ตรงกลางแล้วเปิดลงมาเล็งเลยครับแล้วก็ได้โค้งโอ้โหฟาบินโญ่ครับ ว้าวดูการของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับ ได้สะบัดแล้วแต่ว่าดูจากมุมนี้ก็ กรอบไปแล้วก็ถ้าตรงตรงนั้นก็มีเวลเบกที่คุมอยู่แล้วครับ นะครับวาง ยาวขึ้นมาด้านหน้าเตะ ถึงครึ่งหนึ่งของฝั่งลิเวอร์พูลเลยนะครับลูกวางของซันเชสครับซาร่า ซาร่าขยับเชื่อมด้านในกับฟาบิโยอาตูกลับมาที่ฟาบิโยครับให้กับโชต้า ไปที่เอเลียตนี่ครับไปลำบากครับฝั่งของลิเวอร์พูลแดนกลางของไบรตันนี่อยู่เยอะแล้วลงหาช่องยากนะครับ เอเลียตครับถึงโชต้ารับจะพลิกเนี่ยครับเจอสอนอยู่แล้ววิดังส์ไม่ยอมโชต้าออกซ้ายเดียส ฟาบิโย อาเดียสไปครับถึงโชต้ากลับมามีสอบไปรับจะให้มาก็ติดเจลเวแมนรับรอส่วนเลยครับพื้นที่เปิดทั้งซ้ายและขวาตักข้ามมาจะได้ใช้ความเร็วเวเบกเกี่ยวได้ครับหนีฟันได้มาเวเบกโยกมาซ้ายเวเบกตัวกับฟันได้แล้วโอ้โหจะเปิดครับ <laughs> ติด นี่ก็เหนียวเหนียวรังๆกันอยู่ครับช็อตเมื่อสักครู่ ทำได้ดีในจังหวะเปิดสุดท้ายของเวเบกครับฝั่งของไบรตันกับอาตูอาซาร่า โชต้าคืน เอเลียต ไม่ไปข้างหน้าเอาไปจ่ายเสียนะครับแล้วเอเบโป ออกมาอลิสเตอร์คามา ดูเอาลงได้ทอสซารอเพื่อนนะครับ มีหยับมาตรงกลางที่กายเซโดกายเซโดไปมังซ้ายที่เดดูทอสซาทอสซาลิงแล้วจะหนี <laughs> ไม่หลงกลเลยครับอาตูอาครับลิพูอลิเซนเดอร์โนได้ออกมาซาร่า ซาร่าไปต่อที่โชต้าครับมองไปข้างหน้าไปเห็นเพื่อนนะต้องวนรอก่อนอลิเซนเดอร์โน กลับมาลิเวอร์พูลวันนี้ดูครับการทำเกมครับ ดูจะช้าๆแล้วก็ตันๆเจาะไม่ได้เลยครับ อยู่กันเยอะนะครับฝั่งของไบรตันบอลดักได้รอสวนแล้ว อากาปาสกาโกสวางข้ามไปกับทอซาที่สอดมาเจอกับพัชชุฟไดโอ้โหตัวบังว่าหรือว่าทำได้ดีครับฟันไดช็อตเมื่อสักครู่ อามาต่อโชต้าเล่นกับซาร่า ซาร่า เปลี่ยนตำแหน่งกันกับตอนนั้นโชต้านะครับโยกมาอยู่ทางขวาโชต้าถึงบอลแล้วมอง เปิดพุ่งไปตรงกลาง ไม่ดีครับบอลพุ่งเข้าหาโรเบิร์ตซันเชส เป็นหกสิบแปดนาทีครับลิเวอร์พูลยังตามอยู่ครับหนึ่งต่อสอง โอ้เราไปเสียบอลแบบนี้ครับที่ปาสกาโกสวางข้ามมาแล้วมงตั้งกับต่อสาให้กับเวลเบกไหลมาเอเบปูแล้วมีโอกาสได้เลือกซัดเลยครับชนคานครับโอ้โหแม็กกาลิสเตอร์ครับมาโอ้ยังสามหนึ่งไม่ได้ฝั่งของไบรตันครับช็อตของแม็กซิสเตอร์ยิงน่าเสียดายครับ โอ้เกือบไปครับลิเวอร์พูลโอ้ยังยังโชคดีตามอยู่หนึ่งประตูอยู่ครับเจ้าบ้านกลับมาที่ซาร่าเปิดมาจะให้กับดีอาร์สมีซอลิมัสมาสอนนะครับแล้วดูเอาเวแมนไปเล่นช้ามยัสฉกได้ เอาตัวเลือกกลับมาถึงเอเลียตแล้วโอกาสของโชต้าบาซาร่าไม่มีช่องจะพลิกยิงครับต้องคืนก่อนครับที่ฟาบินโยฟาบินโยมาได้ซัดเลยครับโอ้โหโชต้าครับตีเซฟของโรเบิร์ตซันเชส เกือบจะตีเสมอได้ครับลิเวอร์พูล โอ้โหวางเท้าเนียนเลยครับโชต้าแต่ว่ายิงหักข้อไม่ดีเท่าไหร่ครับ ครับลุ้นต่อจังหวะเตะมุมของลิเวอร์พูลบ้างครับ ยืนถูกที่ถูกเวลาหลายจังหวะนะครับวันนี้ของโรเบิร์ตซันเชสฝั่งของไบรตัน ครับมีขยับเปลี่ยนตัวของฝั่งลิเวอร์พูลครับส่งทางด้านมิลเนอร์ครับลงมาแทนอาตูแล้วก็ฝั่งของ ไบรตันนะครับส่งเดนิสอุนซาฟลงมาแทน ทางด้านของเดนนี่เวเบกนะครับ ครับเปิดแต่มุมตรงๆมาแล้วก็ได้โคครับ ของซาร่าครับเอามือของโรเบิร์ตซันเชส ครับขว้างเร็วทันทีครับ เวแมนทางซ้ายแต่ไปเองก่อนครับเล่นลิเวอร์พูลเติมขึ้นมาสูงแล้วก็ดูครับเปิดมาใช้ความเร็วไปกว่านั้นมูดับ บังได้เกี่ยวติดมิลเนอร์ครับโอ้โหจะให้เพื่อนทางซ้ายทอซายังได้อยู่กับไบรตันขาดวนผ่านไทยยังจากเท้าดื้อเอากับของลิเวอร์พูลบ้างได้ย้อนโยต้าให้มากับซาร่าซาร่าช้าไปแล้วก็เปิดมาเอเลียตั้งมาไม่มีใครครับติดเว็บสเตอร์ โอ้ลิเวอร์พูลขึ้นสูงครับนี่ครับลอยไปหมดแล้วครับตัวแนวรับ อ่าไบรตันที่อลอสวนแล้วฉวยจังหวะแบบนี้ซอลิมาชเจอกับฟาบิโย คืนกลับมาปาสกาวโกนเราเกี่ยวได้ครับเอเวปูเจ้าตัวแตกมาเราโอกาสได้ซัดแบบนี้โอ้โหปิดเกมไม่ได้ครับมาโอกาสของไบรตันจากทอสซา โอ้ดีเซฟของอาริสันเปิดบอมมาใหม่ครับแล้วก็ฟันไดโคกทิ้งออกมาได้โอ้โห มาจดจ่อครับของทอสาครับตักข้ามมาอย่างถึงที่ดิอาสครับลิเวอร์พูล โอกาสลุ้นตีเสมอของลิเวอร์พูลจะทำได้หรือไม่ดิอาส มาที่เอเลียนแล้วไอมาแต่ของโชต้าไม่แม่นแถวสองมีฟาบินโยโอ้โหติดเอาดูมา ช่วยกันป้องกันไปได้ครับฝั่งของไบรตัน ครับต่อตัวกันมา พื้นที่เปิดแล้วโอ้โหดูอุดัฟผ่าไปด้านข้างนะครับ ด้านใน เหลียงตัดเข้ามาแล้วไอกับแม็กอลิสเตอร์แล้วมีโอกาสได้ซัดเลยครับโอ้โห เอเบปูครับมารีบตวัดยิงเร็วครับเป็นไอซอนออกมาไกลแล้วมีย้อนมาให้เหลืองกับเวอร์จิลฟันไดครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ ต้องไปดูครับว่าฟันไดโอ้จังหวะเข้าสกัดหยุดเลยครับ เปลี่ยนซิมิกาสส่งโกเมสส่งมาครับฝั่งของลิเวอร์พูลโอ้โห เป็นการเปลี่ยนตัวที่แปลกๆของฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะ มีการรบกวนด้วยการบาดเจ็บด้วยครับฝั่งของซิมิกาสเราเปิดเตะมุมมาครับเราว่าได้ขึ้นมงมาเตะมุมได้ แถวสอง ลิเวอร์พูลเคลียร์ได้แล้วสินเป่าจบเกมครับเป็นว่าไบรตันครับบุกมาเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อหนึ่งในการจำลองแมตช์การแข่งขันขึ้นมาจากช่องของเรานะครับอย่างไรเพื่อนๆอย่าลืมไปรับชมของจริงกันด้วยนะครับอันนี้ก็ลุ้นกัน เพื่อความสนุกสนานก่อนจริงเป็นความบันเทิงสำหรับเราที่มอบให้กับทุกท่านในการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นก็ต้องขอไปแฟนๆทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ไบรตันด้วยนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าว่าจะเป็นทีมใดนั้นฝากรอติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ